สวัสดีค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็มาร่วมอวยพร ยุคโควิด อยู่ให้สุขสบาย ไม่ต้องทุกข์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเครียด จากนี้ครูก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ที่จะถึง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สมปรารถนาคุณพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแก้วนะคะ เนื่องในโอกาสที่ใกล้จะถึงวันขึ้นปีใหม่ คุณครูขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูพัฒน์นะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พรใดที่เป็นพรอันประเสริฐในสากลโลก ครูพัฒน์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบแต่ความสุขความเจริญ มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพราชการและอาชีพทุกๆอาชีพนะคะ และก็ขอให้ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าวนะคะสำหรับครูพัฒน์แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและก็ระมัดระวังทุกย่างก้าวเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวาระที่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ครูตุ๋ยขออวยพรให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ มนุษย์เกิดมาบนโลกนี้มีทั้งสุขและทุกข์เคล้าคู่กันไปนะคะสำคัญคือเราจะต้องอยู่บนความทุกข์อย่างมีความสุขได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
รสถาพรบวรชัย ต่างเริงรื่นเริงรื่นชื่นฤดี ชุบ ชีวี ชุบชีวี เสียสมัย สุขแต่สิ่ง มิ่งมงคล พ้นวิไล สบาย ใจ ให้สุขสนุกสนาน ต่างปลื้มเปรมปลื้มเปรมปรีดา สุด หันษา สุดหันษาสโมสร ต่างสุขสี สุขสี สุนทร สถาพรสถาพรบวรชัย ต่างเริงรื่นเริงรื่นชื่นฤดี ชุบ ชีวี ชุบชีวี เสียสมัย สุขแต่สิ่งมิ่งมงคลพ้นวิไล สบายใจ ให้สุขสนุกสนาน พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมและให้หนุ่มงงงวยพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อคนตาเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อคนตาเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่ ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเชิดชัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อยวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่ ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเชิดชัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่ ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่ว กันทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องชาติเดียวกัน พี่น้องชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้องน้อย